อ่าไผ่มีหมวกถอดหมวกนะครับ อ่าเอาหมวกออกเนอเพื่อคารวะ นะครับสรีระร่างทรงของหลวงปู่เนอเอาหมวกออกตัวนะครับ จะเป็นสิริมงคลกับท่านนะครับ อ่ามีข้าวตอกก่อพระขาย นะอันนี้เป็นพระสงฆ์องค์พระเจ้าพระสังฆาธิการลูกศิษย์ลูกหาเนอ อ่าได้ช่วยกันเนาะ
ญาติโยมศรัทธาท่านสาธุชนทุกท่านตอนนี้สรีระ ของหลวงปู่ครูบาหม่อนเฮาได้เวียน รอบวิหารนะครับท่านใด
อ่า
มีข้าวตอกดอกไม้ก็โปรยข้าวตอกดอกไม้เป็นการสุมา
อ่ายกมือสิบนิ้วไหว้สาเนอสรีระ
วาระสุดท้าย
อาร่างของหลวงปู่เนาะ
ท่านที่อยู่หน้าวิหารจะไม่ต้องตกใจนะครับ
อาจจะไปฟังกันไปจ้าๆน้อย อ่า ระวังทั้งบน
จะเวียนรอบเดียวนะครับเวียนรอบเดียว
อ่ารอบเดียวนะครับ
ตามเครื่องขบวนต่างๆนะครับ หลังจากที่ เวียนครบหนึ่งรอบแล้วท่านก็ รูป
เอากล้องมาทางบนนะน้อย
นะครับ ต่างๆก็เดินตามไป
เอออันนั้นเอาละเอาเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นสรีระสังขาร
รอบเดียวได้บนละ
ของตุ๊ลุงก็จะตามไปนะฮะพ่อแม่ศรัทธาท่านใดที่มีข้าวตอกดอกไม้เตรียมไว้นะครับ ตามรูปแบบเป้าขบวนที่เขาได้จัดไว้
ทางด้านขบวนนะครับเราได้จัดแล้วจากตะกี้นะครับเนาะ อ่าหนึ่งรอบนะครับ กระเดียวกับศาสตร์นี้ก็จะ รองรับซึ่งสรีระร่างของหลวงปู่ครูบาจันแก้ว นะครับไปที่ประตูวัดนะครับ พี่น้องศรัทธาก็จะไปช่วยกันทางนอกวัดเนอ ไปอยู่ทางนอกวัดช่วยกันจับจูงนะครับ ปราสาทของหลวงปู่ อ่าเอาเอาไปเลยครับประสาทออกไปเลยอ่าท่านอาจารย์จงควักมือพุละ อ่าไปโดยอาช่วยกันเนอะอย่าไปฟังจ้าๆหน่อยพ่อตั้งบนโดยนั่นเตือใส่พงใส่ไฟนะครับ อ่าซ้ายไปหน่อยซ้ายไปหน่อยแล้วก็ขวามาหน่อย ทางใดก็หน่อยเนาะ อ่าขวามาหน่อยขวามาหน่อย อ่าตองกล้วยปื้อเข้าไปได้ละตองกล้วยนะครับช่วยกันปื้อปื้อตองกล้วยเข้าไปใกล้ๆวิหารเนี่ยอ่าเดี๋ยวเงียบ